ได้จักถุงเนาะเนาะ ไป เมื่อยแอแลเลย สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกมาทักทายพี่น้องคือเก่าเด้อค่ะ ทุกคน เขาตากสองแดด เก็บแพ็คเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ กำลังแล้ว บางส่วนก็มัดบ่ได้แล้วเนาะค่ะเนาะ เบิ่งว่าสิได้จักถุงค่ะนี่ยังบ่ทันได้เช็คได้นับเด้ค่ะนี่ หน้าสิบไร่ เฮ็ดกับน้องทรายเอาเข้าปันกัน น้องทราย ลูก ลูกเอ่อ น้องสาวพ่อเนาะค่ะเนาะพี่ลูกน้องกันก็ยายเพชรนี่แหละค่ะ อืม ส่วนหนึ่งเอาไปขายแล้ว ส่วนนี้คือเขาตากไว้จะอยู่แต่กินเนาะค่ะเนาะ เบิ่งว่าสิได้จักถุง ฮัลโหลคุณทีม
Hello, hello.
เมื่อยบ่ ไทยเอ็ด
No, I'm okay.
ไม่ฉันโอเคว่าสันว่า <laughs> กำลังแล้วเนาะค่ะเนาะ มัดเรียบร้อยกะสิ เอ่อเอาไปส่งน้องทรายค่ะทุกคนคุณทิมเนาะค่ะเนาะสิใส่รถท่าท่า เอาไปส่งน้องทราย อ่า แต่ว่าถ้าเป็นเขาหน้ายายเพ็ญเองก็สิบ่ได้ตากใส่ด่างแบบนี้เลยค่ะทุกคน ยายเพ็ญหน้ายายเพ็ญก็สิตากแบบมักง่ายแน่เนาะค่ะเนาะ <laughs> น้ำอยู่ในตู้เย็นนะลูกเด้อเอาไปให้แม่กับพ่อกินแน่นะในตู้เย็นไปเอาเลย จ้า คุณทิมนับ <laughs> คุณทิมนับ
Thirty-three,
ลุนลุนลุนทุกคนจะได้จากถุงคุณทิมนับอยู่
thirty, thirty-one, thirty-two, thirty-three, thirty-four, thirty-five, thirty-six, thirty-seven, thirty-eight, thirty-nine, forty, forty-one, forty-two, forty-three, forty-four, forty-five, forty-six, forty-seven, forty-eight, forty-nine.
ฮะ
How many she get?
เหลือหาที่สองถุง
I get
กี่สิบคิดที่เจ็ด fifty two
I get forty-nine.
เอาจะได้เราลุงกับหลานมาเนี่ยเอา ลุงทีมได้สี่สิบเก้าถุง หลานสาวได้ห้าสิบสองโอ้ย
Maybe I not get those three.
เอานับไหมนับไหม
That would be fifty-two.
<laughs> เอา again again
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสาม
<laughs>
ยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้า ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสาม อิหยัง
เท่าไรล่ะลูก หลงกันแล้ววานนี่ <laughs>
What did you get?
Keep forget <laughs> ลุงก็ถามว่าชิได้ <laughs> ชิได้เท่าไหร่วะท่านว่านับได้เท่าไหร่วะท่านว่าร้านก็ลืมนับไปแล้วมาลืมมันเริ่มไม่อีกวันนี้ <laughs> เอานับนับแดดดีค่ะทุกคนค่ะสองแดดเนาะค่ะเนาะสองแดดก็ก็เก็บกระแพ็กได้ ถ้าบ่มีฝนมาก็จังซี่แหละค่ะบ่มีอุปสรรคก็สองแดดเนาะค่ะเนาะก็ได้เก็บได้อันนี้แป๊บเดียวซอยกันอันนี้คือหน้าแปลงเหล็กที่ที่มาตากอยู่บ้านยายเพ็ญเนาะค่ะเนาะหน้าแปลงเหล็กแต่ว่าเขาหน้าอื่นๆของหมดยายเพ็ญเองอ่ะยังบ่ทันได้แก่ค่ะทุกคนค่ะยังบ่ทันได้แก่เนาะค่ะเนาะยังไม่แก่จัก <laughs> เอาลุงกับหลานลืมนำใหม่ได้ทุกคน <laughs> เบิ่งสิได้จักถุง <laughs> หลานสาวลูกน้องชายเนาะค่ะเนาะ
ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามสิบเอ็ดสามสองสี่หนึ่งสี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบห้าสิบห้าสิบสอง
เออ อันพูดนับไปลูก fifty-two
Okay.
<laughs> กู
We'll believe her.
หลานสาวนับสองเทียได้ห้าสิบสองแต่ว่าลุงนับได้สี่สิบเก้าเนาะเนาะ <laughs> ห้าสิบสอง แพ็ค
Okay, now ask her what fifty-two divided by three.
<laughs> บรรยากาศค่ะทุกคนบรรยากาศยังมือแรงลมบีบีคุณแม่เฒ่าว่าให้หาใบอะย่อใบคูณมาใส่เหล้าใหม่เอาเขาใส่เหล้าเนาะแต่ว่าลูกลูกเขยนี่บ่ฟังลูกเขยนี่บ่เกี่ยวบ่ได้ว่าคันฝรั่งเพิ่นซั่นว่าเพิ่นว่าเฮียนนี่เฮียนนั่นขึ้นเฮียนใหม่เออเฮ็ดพิธีดีแล้วแล้วว่า <laughs> ก็สิไปหาคือเก่าล่ะ จอดเอาเขาใส่เหล้าใส่อันนี้แล้วกับไปเก็บเด้อสักเด้อใบยอเด้อใบยอเก้าสั้น ฤดูเก็บเกี่ยวเนาะค่ะเนาะ ปีนี้บ้านนี้เป็นจังยายเพ็ญบอกล่ะค่ะทุกคนบางคนก็ หน้าเพิ่นเอ่อฝนบ่ดี ไปบ่ถึงเนาะค่ะเนาะก็บ่ได้เข้า เออ หน้าบางคนก็ เป็นหน้าดีหน้าคุมเออเพิ่นก็ได้เข้า บางคนก็ได้เข้าบางคนก็บ่ได้เนาะค่ะเนาะ บางคนนี่คือบ่ได้บ่ได้ แม้กระทั่งข้าวปลูกเลยค่ะทุกคนค่ะปีนี้ ฝนบ่โอเคปานใดเนาะค่ะเนาะปีที่แล้ว ปีปีที่แล้วนี่เอ่อ ก็ถือว่า ได้ข้าวได้น้ำกันแน่ทุกคนอยู่เด้แต่ว่าปีนี้นี่เออฝนก็เป็นจังซี่เนาะค่ะเนาะ ฝนบ่ทั่วบ่ถึง โอ้คุณ หลานสาวกำลังมา ไอ้แก้ม come back หลานสาวกำลังกลับมา หลานสาวเพิ่นไปงานวันเกิดหมู่เนาะค่ะเนาะ หมู่กำลังส่งมาบ้านค่ะทุกคนค่ะ กลับรถจะตรงนั้นล่ะลูกกลับแถวนั้นก็ได้ แก้ม come back อย่า ไปงานวันเกิดหมู่ กำลังมาหมู่มาส่ง อยู่ชุมพลเนาะค่ะเนาะ กลับรถอยู่แถวนี้ลูกเออ ม่วนบ่งานวันเกิด ฮะ ม่วนอยู่ ไปซักผ้านะจ๊ะพรุ่งนี้ไปโรงเรียนรีบเลย กูดลมเนาะ
Not enough for me.
<laughs> For me okay ไม่พอสำหรับฉันว่าซั่น <laughs> เพราะว่าเราแพ็คเขาเราก็สิเมื่อยแน่เนาะค่ะเนาะคุณที่ออกกำลังกายอย่างคักได้มื้อนี้ กับข้าว กับข้าวไว้ทาน้องชายหลายรอบอยู่ มื้อนี้เนาะค่ะเนาะ ตื่นแต่ตื่นขึ้นเนาะค่ะเนาะ เอากับข้าวรอ ได้ห้าสิบสองถุงค่ะทุกคนค่ะ ห้าสิบสองถุง แบ่งกันก็สิแบ่งแบบพี่สองน้องหนึ่งเนาะค่ะเนาะ พี่สองน้องหนึ่ง ถ้าบ่ขายก็จะได้ ยายเพ็ญว่าได้แปดร้อยถ้าถ้าบ่ขายเนาะค่ะเนาะ หรือร้อยถุง อืม นี่เขาไปขายส่วนหนึ่งเนาะค่ะนี่คือหน้าสิบไร่ เอ้ยยุ้ยถ้าเขาบ่ขายก็จะแม่นได้เป็นร้อยถุงพุ่นเด้ กันบ่ขายได้เป็นร้อยอยู่ มาทักมาทายเด้อค่ะเด้อเอาน้ำมาให้ไปให้แม่กินไปเลยพี่มาเอาพี่ได้ลูกนี่ในตู้เย็น เปิดเอาเลยไปพ่อน้ำ พับผ่าดางเนาะค่ะเนาะพับผ่าดาง แล้วก็สิเอาเขาขึ้นรถไปเลยค่ะทุกคนค่ะ ชาวนาเนาะค่ะเนาะปีหมานปีบ่หมานนะคะทุกคนนี่แหละค่ะทุกคนกระดูกสันหลังของชาติชาวนา เฮ็ดนากับเสี่ยงโชคเคียงเสี่ยงดวงคือกัน เสี่ยง กับฟ้ากับฝนเนาะค่ะเนาะ ว่าฝนสิดีบ่สิหมานบ่สิได้เข้าบ่จังเสีย ซบโชคบางเที่ยก็หว่านทีเดียวก็โอเคเลยบางเที่ยก็หว่านแล้วเขาบ่เกิดหว่านไหมเอาบางเที่ยหว่านแล้วเขาเกิดน้ำมาท่วม อ่ะจังซี่ค่ะทุกคนค่ะ ก็บ่ง่ายปานใดเด้เฮ็ดนาเนาะค่ะเนาะ ไม่ง่ายเลย แต่ว่าเขา เอ่อ บ้านยายเพ็ญเฮ็ดนี่คือข้าวหอมมะลิแท้เนาะค่ะเนาะเป็นข้าวหอมมะลิแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะทุกคนค่ะ หุงนี่หอมห่วยๆ พูนไปแล้วค่ะทุกคนแล้วล่ะ คุณรถท่าท่า คุณทีม เข็นไปส่งเนาะค่ะเนาะ พูนเต็มรถหนึ่ง เต็มรถคือแล่นไว้เถอะบุญนี่สิ่งเถอะเนาะคุณทีมนี่เนาะ เอาไปส่งน้องทรายน้องทรายว่ามีรถเข็นเนาะค่ะเนาะ ปันกันแล้วเรียบร้อยอันนี้ส่วนนี้ของยายเพ็ญค่ะทุกคน <laughs> อันนี้คือส่วนของยายเพ็ญได้เนาะค่ะเนาะเนี่ยได้แค่นี้แหละค่ะ เพราะว่าเฮาขายน้ำเนาะค่ะเนาะคันบ่ขายก็จะได้เป็นร้อยถุงอยู่ค่ะทุกคนค่ะ ขายหลายขายรถหนึ่ง ขายรถหนึ่งเลย น้องไส้ว่า ขายแล้วน้องไส้ก็เอาเงินมาแบ่ง <laughs> จำเป็นต้องขายว่าสั่นน้องไส้ว่าเพราะว่า เขาเฮ็ดนาเขาลงทุนเนาะค่ะเนาะก็สิค่านั่นค่านี่ ค่ารถเกี่ยวอืมค่ารถเข็นนั่นนี่อู้หลายอย่างค่ะทุกคนค่ะ ขายขายแล้วเอาเงินมาแบ่งกัน <laughs> แบ่งแบ่งกันคือเขาคือแบ่งเขานี่แหละค่ะทุกคน <laughs> แต่ว่ายายเพ็ญก็ให้น้องไปแน่เนาะค่ะเนาะก็บ่เป๊ะๆเนาะค่ะเนาะให้คนเฮ็ดหลายแน่ค่ะยายเพ็ญก็เอาไว้ซ้ำนี้ค่ะนี่ เพราะว่าเงินยายเพ็ญก็ได้มันแน่แล้วส่วนหนึ่ง <laughs> อันนี้คือหน้าจำเอาเข้าปันกันเนาะค่ะเนาะที่เพิ่นมาจำให้แล้วยายเพ็ญอ่ะ ให้ให้ญาติๆกันเฮ็ดนี่แหละค่ะทุกคนค่ะบ่ได้ให้คนอื่นคนไกลอีหยังดอกให้ญาติๆกันเนาะค่ะเนาะเป็นคนเฮ็ดเนาะนี่แหละค่ะ อันนี้คือแปลงแรกค่ะก็ยังอีกอยู่ อืมเบิ่งว่าจะได้หลายปานใดเนาะค่ะเนาะ บอกน้องชาย ไปเก็บใบย่อมาใส่เหล้าแม่เฒ่าบอกให้ใส่ใบย่อ ว่าซั่นว่า เบิ่งว่าสิได้บ่ จะเป็นถอยรถเอาเอารถมาจอดไว้มุมพี่ จะได้ เข็นเข้าไปช่องกลางเนาะค่ะเนาะก็เลยถอยรถออกมาค่ะทุกคนค่ะ มาตักมาทายเลยค่ะเด้อกับบรรยากาศตอนเย็นยามมื้อแลงค่ะทุกคนค่ะนี่แหละค่ะ ก่อเขาแพ็คเขา อืมแบ่งกันแล้ว พอได้อยู่ได้กิน แต่ว่าเขาหน้าเจ้าของแท้กับหน้าที่เพิ่น เอ่อจำให้ที่บ่ได้ให้คนอื่นเฮ็ดเฮ็ดเองเนาะค่ะเนาะก็มีค่ะทุกคนค่ะ ก็บ่บ่ทันได้เกี่ยวเพราะว่ามันบ่ทันได้แก่ค่ะทุกคนค่ะ อันนี้น้องชายเพิ่นหว่านก็ เป็นข้าวมะลิใหญ่เด้บ่แม่นข้าวมะลิดอยเด้อค่ะทุกคนค่ะ เพียงแต่ว่าเพิ่นหว่านไว้เพิ่นเลยแก่ก่อนก็เลยได้เกี่ยวก่อนนะคะ ได้แค่นี้เนี่ย ได้บ่หลายถุงแต่ว่า ถ้ากินยายเพ็ญกินบ่หมดได้นี่ปีนึงนี่เอาจริงๆแล้วนี่แค่เนี่ย ยายเพ็ญกินบ่หมดได้ค่ะทุกคนค่ะนี่ เนี่ยเพราะว่ายายเพ็ญบ่ได้ เอ่อกินข้าวหลายปานนั้นเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าคุณทิม หลายแต่บ่กินข้าวคุณทิมบ่บ่กินข้าวค่ะทุกคนค่ะหลานสาวก็ เอ่อ กินบ้างบ่กินบ้างเนาะค่ะเนาะหลานสาวสิเน้น เน้นกินก๋วยเตี๋ยวนั่นนี่ออกข้างนอกตามวัยรุ่นเนาะค่ะเนาะเนี่ย กินบ่หมดค่ะนี่ กินไม่หมด ก็ถือว่าโอเคอยู่ค่ะทุกคนค่ะ รอคุณทีมกลับมาเนาะค่ะเนาะ คลิปปัจจุบันแล้วเนาะค่ะเนาะยายเพ็ญก็จะได้ลาพี่ลาน้องก่อนละค่ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกก็ขอให้รักษาสุขภาพด้วยค่ะขอให้มีแต่ความสุขค่ะสวัสดีค่ะหมานหมานหมาน